เป็นโรคที่เป็นแล้วไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ค่ะ คุณหมอจะไม่แนะนำให้คลอดเองตามธรรมชาตินะคะ คุณหมอจะให้ใช้วิธีผ่าคลอดค่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงโรคติดต่อชนิดหนึ่งค่ะ ที่เป็นได้ทั้งบริเวณริมฝีปากและอวัยวะเพศนะคะ พบได้บ่อยๆนะคะ เป็นได้ทุกช่วงอายุด้วยค่ะ ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุนะคะ โรคที่เราจะพูดถึงกันวันนี้นะคะ ก็คือโรคเริมค่ะ เริมนะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งก็คือเชื้อไวรัสเฮอร์ปีค่ะ และเริมนะคะ จะมีด้วยกัน 2 ประเภท ก็คือเริมที่บริเวณริมฝีปาก และเริมที่อวัยวะเพศค่ะ เรามาพูดกันถึงโรคเริมบริเวณริมฝีปากก่อนนะคะ เริมที่ริมฝีปากนะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสเฮอร์ปี type 1 ค่ะ หรือชนิดที่ 1 นะคะ ซึ่งโรคนี้นะคะสามารถติดเชื้อกันได้ทางน้ำลาย น้ำเหลือง หรือน้ำอสุจิ สารคัดหลั่งค่ะ โดยเชื้อไวรัสนะคะ จะเข้าสู่ร่างกายได้ทางผิวหนังบริเวณที่มีรอยถลอกหรือว่ารอยแผลเยื่อบุปากนะคะ เมื่อเชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกายแล้วนะคะ ก็จะเข้าไปอยู่บริเวณเซลล์ผิวหนังชั้นล่างค่ะ ในบางรายนะคะ ก็อาจจะไม่มีอาการค่ะ แต่ถ้ามีอาการนะคะก็คือ1นะคะ จะมีอาการแสบร้อนบริเวณริมฝีปาก หรือคันยุบยุบยิบยิบนะคะ จากนั้นก็จะเริ่มมีอาการตุ่มพองใสๆมีลักษณะคล้ายพวงองุ่นค่ะ ขึ้นบริเวณปาก ริมฝีปาก หรือรอบๆปากนะคะ ซึ่งสามารถเกิดได้ทั้งริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่าง หรือในช่องปากก็อาจจะมีได้แต่เป็นส่วนน้อยค่ะ และ 3 นะคะ ปากจะมีอาการบวมแดง รู้สึกเจ็บปวดเพิ่มขึ้น หรืออาจจะมีไข้ร่วมด้วย เมื่อตุ่มน้ำเหล่านี้แห้งหรือแตกนะคะ ก็จะเกิดเป็นสะเก็ดแล้วก็หายไปโดยไม่มีแผลเป็นใดๆค่ะ และ 4 นะคะ ถ้ามีอาการมากนะคะ ก็อาจจะมีไข้ ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงค่ะ เริมที่อวัยวะเพศนะคะ เกิดจากเชื้อเฮอร์ปี type ที่ 2 ค่ะ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ซะทีเดียวนะคะ เพราะการติดเชื้อไวรัสสามารถติดได้จากการสัมผัสสิ่งคัดหลั่งค่ะ โดยที่ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์ก็สามารถติดได้นะคะ อาการก็จะคล้ายๆกับเริมที่บริเวณริมฝีปากค่ะ แต่อาการจะค่อนข้างรุนแรงกว่านะคะ แล้วก็มีอาการหนักกว่าบริเวณริมฝีปากนะคะ ผู้ป่วยนะคะจะเริ่มมีอาการนะคะ เมื่อได้รับเชื้อเข้าสู่ร่างกายนะคะ ประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะ คือแผลเนี่ยจะมีอาการแสบร้อนปวดนะคะ แล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองบริเวณขาหนีบโต มีไข้ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดเมื่อยตามตัว แล้วก็ปวดศีรษะนะคะ ซึ่งบางครั้งนะคะ แผลเริมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่อวัยวะเพศเท่านั้น อาจจะลามไปถึงบริเวณหน้าท้อง บริเวณต้นขาด้วยนะคะ เริมที่ปากนะคะสามารถติดต่อกันได้หากมีการสัมผัสเชื้อผ่านสารคัดหลั่งต่างๆของร่างกายนะคะเช่นน้ำลายน้ำอสุจิน้ำเหลืองการจูบการดื่มน้ำแก้วเดียวกันใช้หลอดดูดเดียวกันการรับประทานอาหารโดยไม่ใช้ช้อนกลางการใช้ลิปสติกแท่งเดียวกันการใช้ผ้าเช็ดตัวหรือเสื้อผ้าร่วมกันนะคะที่ปนเปื้อนเชื้อและการทำออรัลเซ็กค่ะโดยที่ไม่ได้สวมถุงยางอนามัยนะคะและที่สำคัญนะคะหากหญิงตั้งครรภ์นะคะเป็นเริมที่อวัยวะเพศคุณหมอจะไม่แนะนำให้คลอดเองตามธรรมชาตินะคะคุณหมอจะให้ใช้วิธีผ่าคลอดค่ะเพื่อไม่ให้ทารกนะคะติดเชื้อเริมจากมารดาผ่านทางการคลอดค่ะเพราะถ้าหากว่าทารกติดเชื้อเริมตั้งแต่กำเนิดนะคะมีความเสี่ยงสูงที่ทารกจะเสียชีวิตได้ค่ะ วิธีการรักษาโรคเริมส่วนใหญ่นะคะหากว่าเป็นเริมที่บริเวณริมฝีปากจะใช้เป็นยาครีมชนิดทาหากเป็นเริมที่อวัยวะเพศถ้าอาการไม่รุนแรงก็อาจจะใช้วิธียาทาแต่ถ้าหากว่าอาการรุนแรงมากคุณหมอจะพิจารณาใช้ยารับประทานร่วมด้วยนะคะหากใครมีแผลที่บริเวณอวัยวะเพศไม่ควรซื้อยาใช้เองนะคะควรไปตรวจให้ละเอียดนะคะเพราะบางครั้งแผลที่อวัยวะเพศเนี่ยจะมีด้วยกันหลายโรคหากใช้ยาไม่ตรงกับโรคก็ไม่สามารถรักษาโรคได้และอาจทำให้โรครุนแรงขึ้นนะคะและที่สำคัญนะคะโรคเริมนะคะหากต้องรับประทานยาต้องกินยาอย่างเคร่งครัดตามที่คุณหมอสั่งนะคะไม่ควรซื้อยากินเองเด็ดขาดเลยค่ะ โรคเริมนะคะเป็นโรคที่เป็นแล้วไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ค่ะเพราะเชื้อไวรัสเฮอร์ปีที่เข้าสู่ร่างกายจะไปฝังตัวอยู่ในปมประสาทนะคะปัจจัยที่กระตุ้นที่ทำให้โรคเริมกลับมาเป็นซ้ำนะคะก็คือความเครียดพักผ่อนน้อยร่างกายไม่แข็งแรงความเจ็บป่วยช่วงที่ร่างกายอ่อนแอทรุดโทรมนะคะในสภาพอากาศที่ร้อนโดนแสงแดดจัดๆหรือผู้ที่มีภูมิร่างกายต่ำนะคะกินยากดภูมิเช่นยาสเตียรอยด์เป็นประจำป่วยโรคเอดส์นะคะในช่วงมีประจำเดือนหรือเพราะเชื้อที่ฝังอยู่ในปมประสาทก็จะแสดงอาการออกมาและกระตุ้นให้เกิดอาการของโรคเริมค่ะ ไม่ควรใช้ของร่วมกับผู้อื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวเสื้อผ้าหรือว่าลิปสติกของใช้ต่างๆนะคะการรับประทานอาหารควรใช้ช้อนกลางไม่ดื่มน้ำแก้วเดียวกับผู้อื่นไม่ใช้หลอดร่วมกันและที่สำคัญการมีเพศสัมพันธ์นะคะควรสวมถุงยางอนามัยนะคะและอีกวิธีหนึ่งที่ป้องกันได้ดีนะคะก็คือสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยป่วยเป็นอีสุกอีใสหรือว่าเป็นโรคเริมเลยโดยเฉพาะในเด็กนะคะแนะนำให้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคสุกใสค่ะเพราะเชื้อที่ทำให้เกิดโรคสุกใสกับเชื้อเริมจะเป็นเชื้อสายพันธุ์เดียวกันผู้ที่เคยป่วยเป็นโรคสุกใสมีความเสี่ยงในการป่วยเป็นโรคเริมได้มากกว่าผู้ที่ไม่เคยป่วยเป็นสุกใสค่ะเพราะฉะนั้นแนะนำให้ฉีดวัคซีนป้องกันสุกใสนะคะโดยเฉพาะในเด็กที่ยังไม่เคยป่วยค่ะโรคเริมโดยเฉพาะเริมที่ริมฝีปากถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงนะคะแต่ถ้าหากว่าเจ็บป่วยบ่อยๆก็อาจจะทำให้ดูเสียบุคลิกภาพได้ หากเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะคะ ติดตามช่องพยาบาลแม่จ๋าไว้เลยค่ะ ช่องที่เต็มไปด้วยข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพของคุณ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย